สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ รายการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ โดยคนไทยเพื่อคนไทย เพราะคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ แน่นอนค่ะพบกันเป็นประจำนะคะ กับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรนะคะทำหน้าที่พิธีกรและคุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะ คุณหมอเขตค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจุ้มจิ้มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
แหมก็กลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์ 10โมงเช้านะครับเวลาดีๆก็มาคุยเรื่องดีๆกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับคุณจุ้มจิ้มทายซิว่าเรื่องอะไรวันนี้
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้แอบถามแขกรับเชิญแล้วนิดนึงค่ะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลอันนี้ชอบมากเลยแล้วก็เป็นบุญกุศลที่ทำได้ง่าย
ครับ ครับ อ่าใช่ฮะ
ๆไม่ยากมากก็คือไม่ได้เสียสตุ้งสตางค์อะไร
ครับผม
แต่ว่า
อือหือ
พี่ต้องเสียสละอะไรบางอย่างนิดนึง
อาจจะยากกว่าเสียสตังค์นะฮะ
เหรอคะ
เดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาเจอกับแขกรับเชิญก่อนดีกว่านะครับผมแขกรับเชิญเราวันนี้ทั้งสองท่านนะฮะก็มาจากสถาบันพระปกเกล้าอีกแล้วนะฮะมาจากหลักสูตรผู้นำยุคใหม่นะซึ่งรู้ว่าหลักสูตรนี้จะรวมเอาคนเก่งๆคนดีๆคนรุ่นใหม่ในสังคมมา
ค่ะ ดีจังเลย ค่ะ อืม
รวมอยู่ด้วยกันนะฮะท่านแรกนะฮะสุภาพสตรีที่อยู่ติดผมนะท่านนี้นะฮะคุณวสุธิดากิติพงศ์วงศ์นะฮะหรือว่าคุณเฟิร์นนะใบเฟิร์นนะสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณจเรศักดิ์ทรงวุฒิวิชัยนะฮะหรือพี่ฮงนะครับพี่ฮงสวัสดีครับ
ค่ะพี่สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักศึกษาผู้นำยุคใหม่ในรุ่นที่ 2รุ่นแรกก็คือคุณอี้นะ
ะ ได้ข่าวค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
รุ่น2แล้วก็ผมรุ่น3หน้าตาก็จะเรียงตามกันมาด้วย
อ๋อ นั่น
รุ่น3ก็จะเด็กสุด
เน่จ้ะโอเคค่ะ
คุณจุ๊บจิ้มเห็นว่าอยากไปเรียนรุ่นที่4 <laughs> อายุยังไม่เกิน
โอ้โหได้ไหมคะผ่านหน้าตาผ่านโอเคค่ะ
ยังได้อยู่เดี๋ยวเรามาคุยกับแขกรับเชิญก่อนนะ
แต่ว่าใช่เพราะว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็อย่างที่คุณหมอเขตบอกคือรวมคนดีๆแล้วก็เก่งๆไว้ร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอให้เรา
ครับ
อย่างสม่ำเสมอซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาบอกให้เราฟังใช่ไหมคะ
ครับ ทีนี้อยากถามใบเฟิร์นก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นคิดยังไงถึงไปสมัครเรียนหลักสูตรนี้
ก็โดยส่วนตัวตอนแรก มันจะมีหลักสูตรเดี๋ยวนี้มันมีหลักสูตรเปิดขึ้นหลายอย่างอะนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเฟิร์นเนี่ยชอบอยากจะสนใจทำอะไรที่มันทำเพื่อสังคมเพราะว่าส่วนมากที่เปิดเนี่ยมันจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับธุรกิจ SME หรืออะไร
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
พวกเกี่ยวกับด้านธุรกิจเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าพอทราบเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาว่ามันมีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
เป็นเรื่องการเมืองการปกครองแล้วก็มีรัฐศาสตร์กฎหมายซึ่งเฟิร์นก็สนใจทางด้านเกี่ยวกับการเมืองการปกครองอยู่แล้วอะค่ะก็เลยสมัครเข้ามาเรียนนะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึอือฮึแล้วพี่ฮงอะครับตอนนั้น
ครับ พี่ฮงเนี่ยประกอบธุรกิจส่วนตัว
ครับผม
นะครับ ก็เป็นนักธุรกิจแหละ
ครับ
นะ ก็เหตุผลคงคล้ายๆใบเฟิร์นตรงที่หลักสูตรส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลักสูตรทางธุรกิจ
ครับ
แต่ว่าก็เราก็มีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่ในสังคมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเรียนรู้เรื่องการเมือง
ครับ
เรียนรู้เรื่องสังคม ดังนั้นก็พยายามที่จะดูว่าหลักสูตรอะไรที่สามารถจะตอบโจทย์เราตรงนี้ได้ ก็ปรากฏว่ามีหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้า
อือฮึ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยก็คือ ผู้นำยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ได้เปิดโอกาสให้คนที่มีอายุ ยังไม่ถึงขั้นที่เป็น
น้อยน้อย
อ่าหัวยังไม่ขาว
ระดับ นะฮะ
พูดเล่นนะครับก็คืออายุ 25-40เป็นคนรุ่นใหม่
<laughs> ก็ อายุยังเลข2อยู่
ครับผม
ค่ะ
จนเลข3กว่าๆ
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยได้สามารถเข้าไปเรียนได้ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดี
ครับ
อืม
ก็เลยสนใจแล้วก็สมัครเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้รับคัดเลือก
ครับผม อือฮึ เป็นก็อย่างที่บอกเขาก็มีเกณฑ์การคัดเลือกคุณจุ้มจิ้ม
ครับ
อืมค่ะที่เคยเล่าให้ฟังนะ
นะ แล้วอยู่อยากรู้ไหมว่าเข้าไปเรียนแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักค่ะหมอเขตคะ
เขาต้องมีทำโปรเจกต์ CSR หรือการเพื่อสังคมดีๆ
อ๋อ โอ้โหไม่น่าล่ะ
ตอนนั้นพี่ฮงทำอะไรบ้างนะครับช่วงที่อยู่ของกลุ่มพี่ฮง
ก็มีการไปบริจาคของแล้วก็ไปดูแลเด็กนักเรียนที่อยู่ไม่ไกลจากสถาบันพระปกเกล้า
ครับผม ครับ
นะครับเป็นโรงเรียนที่ในอำเภอปากเกร็ด
ครับ
นะก็มีรุ่นที่1 ที่เขาได้มีการทำกับโรงเรียนดังกล่าวนี้ไว้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไปเพิ่มเติมสานต่อ
อือฮึ
แล้วก็ดูว่าโรงเรียนขาดแคลนอะไรดูว่านักเรียน เขาต้องการ ได้ ทักษะได้ skill อะไรเป็นพิเศษนอกเหนือจากเรื่องของการให้ปัจจัยเท่านั้น
อือฮึ อือฮึ
ก็เป็นการฝึกทักษะการอ่านการฟังการเรียนให้เขาได้เรียนได้มีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
ครับ
ซึ่งโครงการเนี่ยเขาไม่ได้บังคับว่าเราต้องทำเรื่องไหนเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้
ครับ
create สร้างสรรค์ขึ้นมาเอง
ได้ตัดสินใจว่าอยากจะทำอะไรนะทีนี้เราก็พยายามที่จะคิดว่าเราควรที่จะมี
อืม
จุด
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะ ส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไปให้สามารถทำได้ดังนั้น
ครับ
CSR ที่ทางปนป.ของเราทำเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นการทำอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
และยั่งยืน
อืมอันนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
สำคัญสำคัญมากค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าในเรื่องกิจกรรมเพื่อสังคมแล้วก็ตามที่เราทำลงไปเนี่ยถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ไปบูมเป็นครั้งๆแล้วมันก็จะจบมันก็ไม่ได้ต่อเนื่องแต่ว่าถ้าสามารถทำให้ต่อเนื่องได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ใช่ครับ ครับ
คือหลักสูตรมันต่อเนื่องจริงๆเข้าใจไหมคือหลักสูตรเนี่ยมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามก็ต้องมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เขาก็อยากให้
อืม
CSR เนี่ยมันต่อเนื่องด้วย
ก็คือรุ่นน้องมาทำต่อใช่ไหมคะ
ทีนี้ที่เราจะถูกต้องทีนี้เราจะมาคุยกันวันนี้มันไม่ใช่ความต่อเนื่องเดี๋ยวมันเป็นการรวมตัว
ค่ะ อ๋อ
หลักสูตรเนี่ยเปิดมาทั้งหมด3รุ่นละ
ค่ะ
ปีละรุ่นใช่ไหมใบเฟิร์น
ปีละรุ่นค่ะ
ตอนรุ่นใบเฟิร์นนี่ทำอะไรบ้างนะ
ถ้าทำเป็นรุ่นนี่ก็จะมีกิจกรรมทำโปรเจกต์ anti corruption นะคะ
อ
อือฮึ
มีการเสืวนา
ม
anti corruption
อือฮึอือฮึ
เพื่อว่ารณรงค์ให้ ทางข้าราชการและนักธุรกิจ
ต่อ ครับ ครับ
ทุกคนนะคะ
อือฮึ
เห็นข้อเสียของการ corruption ใน
ครับ
อือฮึ
ประเทศไทยอะค่ะ
ใช่
อือฮึอือฮึ
แล้วก็จะมี
ก็มีการจัดกิจกรรมแล้วก็มีการจัดสัมมนา
สัมมนา
ใช่
ให้ความรู้ให้ได้รับทราบถึงที่มาที่ไปรับทราบถึงผลกระทบแล้วก็วิธีการป้องกัน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สร้างเสริมจริยธรรม
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็มีโครงการไปปล่อยเต่าทะเลอะค่ะแล้วก็ปลูก
อ
อ๋อ
ปะการัง
ื ม
ครับ
ที่สัตหีบ
อืม
ถูกต้อง
อืมเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ใช่ไม่
ใช่
ใช่ครับ
ได้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของกับคนกับสังคมไทยเท่านั้น
อ่า
ครับ
ก็ยัง รวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ด้วย
อืม
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆตรงนี้ผมว่ามันเป็นความโดดเด่นของหลักสูตรนะจริงๆหลักสูตรอื่นเนี่ยที่เขาเรียนเนี่ยเป็นทางธุรกิจอย่างที่พี่ฮงบอกตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ จริงจริง
หรือว่าบางอันเนี่ย
จะบอกว่าเพื่อเอาไหมคือเวลาคิดธุรกิจเนี่ยมันจะเหมือนแบบเราจะได้อะไรเราจะลงทุนอันนี้เพื่อให้จะได้อะไรกลับมาแต่อันเนี้ยมันเจ๋งตรงที่แบบว่ามาเรียนเพื่อจะให้อะไร
อ่า อือฮึ อ่าใช่
ใช่ครับถูกต้อง
สุดยอดเลยค่ะ
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็บางหลักสูตรเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียนตอนอายุมากกันแล้วนะพอเรียนเสร็จก็เกษียณกันไปหมด
อืม ค่ะ ไม่ใช่สิ
อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆบางหลักสูตรเนี่ยเขาเรียนกันตอนคือบางหลักสูตรเนี่ยเขาต้องคัดใช่ไหมต้องเป็นตำแหน่งสูงๆเป็น
อ๋อเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างนั้น
นึกภาพออกไหมระดับผู้บริหาร อะไรอย่างเงี้ยพอเรียนเสร็จก็เป็นเพื่อนหลังวัยเกษียณกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักสูตรเนี้ย
ครับ อ่าฮะ
คุณหมอก็
คือยังมีโอกาสสร้างเครือข่ายเพื่อช่วยเหลือสังคมอีกนาน
ครับ
อืมเยี่ยมเลย
อายุยังเท่านี้อยู่เองใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นจุดเด่นของหลักสูตรนี้
เวลายังมี
ใช่ครับผม
ที่จะทำหน้าที่ การเป็นคนไทยไม่ทิ้งกัน
ใช
ใช่ครับ
ที่ดีได้อีกนาน
่ใช่เหมาะ
ถูกต้อง
นะ
สมมากคือจะบอกว่าทางหลักสูตรเนี้ยกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับหลักสูตรนี้เนี่ยเหมาะสมกับรายการของเรามากเพราะชื่อก็คือคนไทยไม่ทิ้งกัน
ต้องไปเรียนต้องไปเรียนจริงๆต้องไปเรียนตอนนี้ผมมาเรียนอยู่แต่ยังเรียนไม่จบ
โหมัน โดนมากโดนมากค่ะคุณหมอคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่ากิจกรรมที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ร่วมมือกันทั้ง3รุ่น
อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
จัดขึ้นเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยตื่นเต้นและอยากรู้ค่ะ
ครับ
อ่าไปเฟิร์น
ค่ะ
เป็น กิจกรรมนะคะชื่อโครงการว่าปนปร้อยดวงใจ บริจาคโลหิตสานต่อชีวิตถวายแด่แม่หลวงอะค่ะ
ค่ะ อ
เพื่อเป็นถวายเป็นการถวาย
ืม
ร่วมแรงร่วมใจกันมาบริจาคโลหิตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็สานต่อชีวิตนี่ก็คือจะมีการ บริจาคอวัยวะอะค่ะหลังจากที่เรา
อื ม
อืม
เสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เสียชีวิต
ค่ะ
คือเหมือนแบบเราแสดงเจตนารมณ์เอาไว้ว่าถ้าเราเสียชีวิตเนี่ยเราจะตั้งใจบริจาคอวัยวะ
โอเค โอเคครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการบริจาคเส้นผม
ครับ
ครับ
อืม
ให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อเอาไปทำอะไรฮะ
เพื่อ ทำวิก
อ๋อทำวิกผม
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อทำวิกผม
ทำวิกผมให้กับเขา
สำหรับผู้ที่ ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
อ๋อ
ค่ะ
ที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัดแล้ว
นะเขา
ใช
ถูกต้อง
ผม
่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ทำไมต้องเป็นผมที่ต้องรับบริจาครู้ไหมคะหมอเกียรติเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นวิกผมธรรมดาเนี่ยเวลาใช้ไปมันก็จะมีเรื่องของแบบความอับชื้นหนึ่งสองแล้วก็เรื่องของการสระทำความสะอาด
ทำไมครับคุณจิ้ม
อืมครับ
แล้วก็จัดทรง
ครับ
อ๋อเหรอ
เอาไปซอยเอาไปซอยเอาไปจัดทรงหรืออะไรให้เข้ากับหน้าเขาเนี่ยถ้าเป็นผมที่เป็นวิกเกิดจากสังเคราะห์อะค่ะพวกเป็นสารสังเคราะห์เนี่ยมันจะไม่สามารถ
อืม เอาไปสระได้
ทนความร้อนไม่สามารถสระได้ไม่สามารถเซตได้ให้เข้ากับหน้าได้แต่อัน
อ๋อ
ครับ
นี้คือต้องเป็นผมของคนจริงๆอ๋อใช่อดทน
คือผมจริงนี่ดีกว่าเยอะเท่าที่ฟังดู
ครับ
กว่า
ราคาต่างกันไหม
โอ้ถ้าเป็นราคาขายก็จะต่างกันมากเหมือนกันค่ะ
อ๋อต่างกันมากด้วยนะฮะอ๋อเพราะฉะนั้นในงานนี้ก็จะมีการรับบริจาคเส้นผมเพื่อไปทำวิก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับดูอย่างใบเฟิร์นเป็นต้นนะฮะ
อ่าอันนี้
ตอนนี้ไว้ผมยาว
<laughs> ไว้ผมยาว
เตรียม
อ
ยังไม่ยอมตัดื
นะครับ
ม
เพื่อจะไปบริจาควันที่
เดี๋ยว
โอ้
2 สิง
วันที่ 2 สิง
เอาเยี่ยม
หา
หา
ครับผม
เลยนะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะครับอาจจะกล้อนให้เหมือนนักฟุตบอลไปเลย
โอ้
นะ
โห
โอ้ยจะอนุโมทนาด้วยอย่างมากเลยค่ะแต่แค่นี้แค่มีความตั้งใจนี่ก็โอเคแล้วนะคะก็ถือว่าได้บุญมากเพราะว่าน่าสงสารจริง
อืม อืม เพราะจริงๆผมเข้าใจเพราะผู้หญิงเนี่ยที่เขานะว่าวิกผมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจริงๆอืม
ๆจริง จริงจริงคือผู้หญิงนี่ถ้าไม่มีผมช่วยบางทีมันก็ช่วยก็ยากเหมือนกันนะคะ
ครับ
กิตติรักษ์ก็ต้องอย่างต้องใช้ผมช่วยเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ผมช่วยโอเคแล้วทีนี้นอกจากนั้นมีเรื่องของการบริจาคอะไรอีกนะครับพี่ไฮครับ
ค่ะ มีผมแล้วก็มีเรื่องของ
อวัยวะ
โลหิตโลหิตเป็นหลักดีกว่าโลหิต
อวัยวะ โลหิต
เป็นหลัก
อืม
ครับ
โลหิตนี่คือรับบริจาคเราทราบอยู่แล้วก็คือการบริจาคโลหิตก็คือช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ก็จะมีหลายแห่งบริจาคแต่
ครับ
อือฮึ
นี่คือรับบริจาคเนี่ยมีไปเพื่อที่ไหนคะ สำหรับโลหิต
เอ่อ เป็นโรงพยาบาลคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
อ๋อ
ครับ
อืม
มาใช้ในโรงพยาบาลพระมงกุฎ
อ๋อใช่เพราะโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเขารับทหารใช่ไหมครับโดยเฉพาะทหารที่บาดเจ็บจากสามจังหวัดชายแดนนะฮะแล้วพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเคสพวกอุบัติเหตุแล้วก็เสียเลือดเยอะนะฮะมีความจำเป็นต้องใช้พวกนี้เนี่ยเวลาเกิดเรื่องเนี่ยบางทีเขาส่งเข้ากรุงเทพเลยเพราะว่ามันจะเป็นการบาดเจ็บหนักซึ่งอาจจะต้องผ่าตัดต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปบริจาคโลหิตในวันนั้นเนี่ยก็จะได้ช่วยเหลือรั้วของชาติด้วยในส่วนหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
อือฮึ
ครับแล้วก็ผู้ป่วยนี่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่เป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์เพราะฉะนั้นมีคนไข้ที่โอ้โหต้องเข้ารับการรักษา
ใช่ใช่ค่ะ
ผ่าตัดหรือว่าต้องใช้เลือดหรือทางด้านมะเร็งอย่างเงี้ยฮะที่ต้องเติมเลือดเยอะๆนะฮะก็ถือว่าได้บุญมาก
ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงเห็นเคยอ่านเจอก็ทางมีทางมูลนิธิของทางโรงพยาบาลที่ดูแลพระสงฆ์ด้วยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเห็นว่าคิดว่าน่าจะบริจาคที่นี่ก็ได้ครบ
นะฮะ อืม อืม
ทุกด้านนะคะ
อืม ซึ่งจริงการบริจาคเลือดเนี่ยคุณจุ๊มจิ้มเขาบอกว่าเป็นเรื่องของต้องคือต้องเป็นทานที่ว่าเป็นปรมัตถทาน
ค่ะ อ่าใช่
ก็คือไม่ใช่ทานธรรมดาคือการบริจาคเลือดเนื้อบริจาคอวัยวะเนี่ยพวกนี้มีอานิสงส์สูงกว่า
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรียกว่าชวนทำบุญใช่ไหมครับพี่พงศ์ครับ
ใช
ครับถูกต้อง
ชวน
่
เลย
ชวนกันมา
นะคะ
บอกบุญมาบอกบุญ
ทำบุญ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นการทำบุญในครั้งนี้เนี่ยเราก็เชิญ
ครับ
นะฮะผู้ที่ชมรายการ
ครับ
หรือว่าแน่นอนคณะนักศึกษาเราก็คงจะรวมตัวกันทั้ง3รุ่นซึ่งมีจำนวนเนี่ย รุ่นละ120คน
ครับ
แล้วโดยประมาณ3รุ่นก็ รวมกันก็360 นะแต่เราก็ยังยินดีที่ถ้าหากมีผู้ใดสนใจก็
โอ้เยอะนะครับ
เชิญ
มาร่วมด้วยได้
นะครับในวันที่2สิงหาคม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในเวลา9โมงเช้า
ถึง
ถึงเที่ยง
สถานที่ที่ไหนครับ
สถานที่ก็คือที่
ที่ไหนคะ
สถาบันพระปกเกล้าค่ะ
สถาบันพระปกเกล้าชั้น 5
ศูนย์ราชการ
ชั้นสถาบันพระปกเกล้าชั้น5ศูนย์ราชการอ่ะ
อยู่ตรงไหนคะหมอเขตคะสถาบันพระปกเกล้า
สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยศูนย์ราชการตรงแจ้งวัฒนะ
อ๋อแจ้งวัฒนะ
ใช่ตรงแจ้งวัฒนะชั้น
ไป
อืม
5 นะขึ้นลานจอดรถขึ้นไปถึงเลยนะฮะ
ง่าย ครับ
แล้วก็งานนี้ถ้าเกิดคนบริจาคมาแล้วเป็นไงต้องอดข้าวอดน้ำมาไหมครับ
อ๋อ อืม
อ่า
หลัก
การบริจาคโลหิตไม่ใช่การตรวจเลือด
ครับ ไม่ใช่การตรวจเลือดนะครับอ่าฮะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยก็กรุณาทานอาหารให้เต็มที่มานะครับก่อนที่จะมาบริจาค
ใช่ครับ แต่ว่าทาง สถาบันปกเกล้าก็จะมีการเตรียมบูธอาหารไปด้วย
ถูกต้อง
อื
ถูกต้องถูก
เห็นไหม
ม
ต้องเตรียมให้พร้อม
อิ่มบุญแล้วก็ยังอิ่มกายกลับไปด้วยนะฮะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงกันจนแบบเรียกว่า
นะ
ไขมันในเลือดจะขึ้นเพราะนั้นไปกินก่อนบริจาค
ไม่ใช่ แต่ว่าอยากจะให้
<laughs> ครับ
ต้องเรื่องของการนอนหลับก่อนที่จะมาบริจาค
อ๋อใช่
อ่าถูกต้อง
เลือดต้องคือสิ่งที่ต้องเตรียมคือต้องนอนแต่หัวค่ำนะคะ
ถูกต้อง
อืม
ใช่
แล้วก็ สตรีที่อาจจะมีประจำเดือนช่วงนั้นอาจจะต้องงดนิดนึงนะหมอใช่ไหม
อืม ใบเฟิร์นต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคนที่จะมาบริจาคเลือดเนี่ย
ก็อย่างแรกก็คืออย่างที่พี่จุ้มจิ้มบอกนะคะก็คือต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ 8 ชั่วโมงแล้วก็
ค่ะ อืม
งดดื่มสุรา
อ่าอันนี้
ใช
24 ชั่วโม่
สำคัญนะครับอันนี้
ง
สองเอาลืมเราลืมไป
สำคัญมากนะครับ
งดดื่มสุรา24 ชั่วโมงแล้วก็สำหรับคนที่สูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
ที่หลังจากที่เฟิร์นอ่านมานี่ก็คือ
อือฮึ
จะต้องงดสูบบุหรี่ก่อนบริจาคเนี่ย
ครับ
1 ชั่วโมงเพื่อให้ปอดเนี่ยทำงานได้ดีแล้ว
อือฮึ ครับ
อืม
ก็ให้มีเลือดได้ มีประสิทธิภาพสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะต้องงดของมัน
ครับ
ก่อนที่จะมาบริจาคค่ะเพื่อเดี๋ยวมีไขมันสูง
อืม อืมอืม
และงดทานยา
อ่า
อ
งดทานยา
ใช่นี้สำคัญนะฮะ
ืม
คือตรงนี้สำคัญเพราะว่าอย่างจริงๆคนที่จะได้รับเลือดเนี่ยต้องเข้าใจก่อนผู้ป่วยที่ได้รับเลือดเนี่ยต้องเป็นคนป่วยหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะคนธรรมดาไหนจะไปรับเลือดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเลือดที่เอาไปให้เขาเนี่ยไม่ดีอย่างเช่นเรามีติดเชื้อกินยาอะไรอยู่ก็ไม่รู้เขาแพ้ยาหรือเปล่านะฮะเราที่สำคัญนะไปสัก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ไปสักไปอะไรมาไปเที่ยวไปอะไรมาไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงฟักตัวของเชื้อ
อา ค่ะ
ซึ่งเขาไปตรวจเลือดมันไม่พบใช่ไหมฮะเราบริจาคไปอย่างเงี้ยอ้าวเสร็จละคนไปรับเลือดได้รับเชื้อเนี่ยฮะ
ค่ะ
เรากินเหล้า <laughs> ตรงไปตรงมาเลยสูบบุหรี่นะ
อืม มีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด
ใช่เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยข้อจำกัดในการบริจาคก็มีอยู่นะ
<chuckles>
เยอะ
ค่ะ
ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงให้ใน Facebook ของรายการนะฮะว่าแล้วก็มานั่ง
อีกทีหนึ่งนะคะ
checklist ดูก่อน
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเรามีตามข้อต่อไปนี้ก็อาจจะช่วยเป็นอย่างอื่นแทนได้เพราะจริงๆวันนั้นเนี่ยนอกจากการรับบริจาคของอวัยวะเรื่องของเส้นผมแล้วก็เรื่องของเลือดก็จะมีการรับบริจาคเรื่องของปัจจัยด้วยนะ
ครับ
อืม
ครับให้สภากาชาด
ค่ะ
วันนั้นที่จะมารับ
ครับ
ใช่
บริจาคอวัยวะก็จะเป็นสภากาชาดด้วย
ใช่แล้วนะคะซึ่งในเรื่องของการบริจาคอวัยวะเนี่ยก็บางคนอาจจะรู้สึกกลัวแล้วก็อุ๊ยตายยังไม่ตายเลยอย่าเพิ่งเอาไปได้ไหมหรือยังไงซึ่งตรงนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
นะฮะ อืม
ครับ
จริงๆแล้วคือเราแค่แจ้งความจำนงเฉยๆว่า
ใช่
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยในวินาทีนั้นเราไม่ต้องใช้อวัยวะเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะสามารถไปต่อชีวิตให้กับผู้ที่จำเป็นต้องใช้อีกเยอะมากนะคะซึ่งตรงนี้ทางสภากาชาดเคยคุยกับคุณหมอนะคะเรื่องนี้ที่สภากาชาดเหมือนกันว่ายังขาดแคลนเยอะมากเลย
อือฮึ อ่าฮะ ครับเป็นไงพี่ฮงวันนั้นเตรียมตัวจะทำอะไรบ้างไหมครับผมเล่าให้
อายังไงคะ
ก็
ฟังหน่อยเร็ว
จริงๆก็เตรียมตัวทุกอย่างเลย
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถบริจาคได้ทั้งหมด
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น
ผม
บริจาคโลหิตนะ
ยกเว้นผม
ครับ
อวัยวะเนี่ยจริงๆเส้นผมเนี่ยก็อยากจะบริจาคเหมือนกัน
อ่า อยากไม่พอ
นะ อยากไว้ก่อนนะฮะแต่ว่า
แต่ผู้ชาย จะลำบากหน่อย
พอ
ครับผม
ค่ะ
เวลาไปถามเนี่ยก็เข้าใจว่าผมอาจจะต้องยาวหน่อย
ใช่ครับถูกต้อง
อืม
นะครับผมยาวหน่อย
ประมาณรู้สึก6-7 นิ้วประมาณนั้น
อื
ครับ
ครับผม
ม
อืม
ก็ อาจจะเป็นด้วยใจละถ้าเป็นผมเนี่ยฮะก็คือไปช่วยตัดของเพื่อน
ครับ อ่าส่วนเฟิร์นวันนั้นเตรียมตัวบริจาคเส้นผมแล้วเรียบร้อย
<laughs>
เตรียมตัวแล้วค่ะ
โอ้โห
ไว้ผมรอเรียบร้อย
เรา จะได้เห็นเฟิร์นในลุคใหม่
อ่า
<laughs> แต่จริงๆแล้ว มันจะแค่เป็นช่ออะค่ะตัดไป
ค่ะ
ครับ
เป็นแค่เป็นช่อไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะต้องตัด
ตัดอืม อ๋
จนสั้นเลย
เอาไปทั้งอันเขาเอาไปประกอบกันเป็นช่อช่อตัด
อเอาไปเป็นช่อ ครับ
ค่ะ
ไปแค่เป็นช่อช่อออกไปค่ะ
โอ้ โอ้ดี
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการบริจาคอวัยวะด้วยนะคะทั้งสองท่านก็คือตั้งใจจะไปบริจาค
ครับ ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะซึ่งการบริจาคอวัยวะนี้ก็จะมีหลายๆส่วนมีหลายๆ
อือหือ
ครับ
อวัยวะนี่คือที่ในงานนี้ก็คือสามารถบริจาคได้ทุกส่วนใช่ไหมคะ
ครับ ได้ทุกส่วนเลย
ค่ะ
ทุกส่วนเลยครับคุณจุ้มจิ้ม
ก็แจ้งความ
ค่ะ
อืม
จำนงว่ายังไงบ้าง
อืม
อืม
ส่วนไหนบ้าง
อืมค่ะ
จิ้มจิ้มอาจจะแบบเสียดายอยาก
ได้
ไม่บริจาคไว้หมดแล้วเหลืออย่างเดียว
ให้ อาจจะเหลือเก็บไว้หัวใจอ่าแม้ทัน
เหลือใจ <laughs> รู้นะ
ทันทันผมทันทัน
เห็นอมยิ้มเนี่ยรู้แล้วเล่นมุกเก็บไว้ให้ใครบางคนนะ
ทันทันทัน ทันเริ่มทันกันอ่า
นะคะไปบริแต่จริงๆก็คือกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถไปทำที่ไหนยังไงก็ได้แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นสิ่งดีๆแล้วก็ทุกคนรวมใจกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถใช่ไหม
อ่าทันกันทันกัน
ถูก
คะ
ใช่
ต้องครับ
ใช่ค่ะ
เดือนหน้าเป็นวันที่ 12 สิงหาด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ไงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้ทำสิ่งดีๆถวายท่านร่วมกันนะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ
หลายๆใจรวมกันแล้วมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะเราเริ่มไปเห็นร่วมกันเราจะรู้สึก
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนจิตเป็นกุศลและอนุโมทร่วมอนุโมทนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม ถึงไม่ได้ทำเนี่ยรับทราบข่าวสารเราอนุโมทนาก็ได้บุญเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถามพี่ฮงนิดนึง
ครับผม
คือหลักสูตรเนี่ยผมเข้ามาเรียนได้ทีนี้ว่าเรียนมาครึ่งหนึ่งละ มันมีความโดดเด่นมากเลยหลักสูตรเนี่ยผมคิดว่าเพราะว่าตาม concept ของอาจารย์บวรศักดิ์ท่านก็คือว่า วิชาการโดดเด่นแล้วก็เครือข่ายเพื่อสังคม
อ
ส่วนใหญ่เวลาเราไปืเรียนอะไรเนี่ยเราจะอยากได้
ม
connection ใช่ไหมพี่ฮง
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราอยากไปเรียนเนี่ยอยากได้
ครับ
connection อยากได้เพื่อนอยากได้ฝูงแต่เนี้ย
ทำธุรกิจ
มันเป็น connection เพื่อสังคม
นั่นสิ
ใช่ครับ
เนี่ยประเด็นมาแล้วแต่นี้ผมถามหนึ่ง
ใช่ครับ
หลังจากจบกันไปแล้วเนี่ยยังมีโอกาสได้เจอหรือทำอะไรร่วมกันอีกไหมฮะ
อ่าฮะ
อ่า
โอเคถามได้ดีนะฮะเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เพิ่งพบกันเอง
เพิ่งเจอกันไป
<laughs> เพิ่งไปพบกันเองมา
<laughs> จริงๆคือต้องบอกคุณจุ้มยิ่งบอกว่าเขาแบ่งเป็นชื่อแบบเป็นชื่อสัตว์เป็นชื่อกลุ่มอันนี้กลุ่มอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่นกยูงค่ะ
อันนี้นกยูงอันนี้นกจิกไม้
ครับ
จริงเหรอคะ
<laughs> นกหัวขวาน
รู้จักไหมนกจิกไม้นกหัวขวาน
อ๋อนึกออกจริงว่า
ลักษณะของนก
<laughs> นกจิกไม้
อ๋อนี่คือเป็นกลุ่มย่อยของในรุ่น
ครับ
ใช่
สองใช่ไหมคะ
พอดีว่าตอนก่อนที่เราจะไปนั่งเรียนกันในห้องเรียนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ทางสถาบันก็จัดให้เราได้ทำกิจกรรมก็
ครับ
ค่ะ
คือเข้าค่ายลูกเสือ
อ๋อค่ะอ๋อนึกออกละ
นะฮะ ก็เลยเหมือนกับลูกเสือที่จะต้องมีการแบ่งกลุ่ม
มีแบ่งกลุ่ม
อ
ต้องเป็นการแบ่งกลุ่ม
แล้วกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะเป็นชื่อสัตว์
ืม
ครับ
ชนิดต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะกลุ่มช้างกลุ่มนกยูงนกหัวขวานกลุ่มเสือกลุ่มสิงโต
อืม อือฮึ
ต่างๆนะก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีความ
ครับ
เรียกละลายพฤติกรรม
อ
ครับ
นะฮะก็มีความคุ้นเคย
ืม
ครับ
เข้ากันได้เป็นอย่างดีรู้จักกันได้ง่ายมากและก็ในระยะเวลาอันสั้น
ครับ อืม อืมเขาแบ่งกลุ่มตาม
ครับ
character คนหรือเปล่าครับอย่างหน้าตาดีๆก็ไปอยู่นกยูง
เออว่าแล้ว
อะไรเงี้ย
<laughs> ชอบลำแพนชอบ
เชียว
เออ
ลำแพน
<laughs> เงากำแพงนะคะ
<laughs> ดูแบบจิกๆก็ไปอยู่ <laughs> นกจิกไม้นกหัวขวานเลย
เขาคงดูความเหมาะสมหลายอย่างนะครับเพราะว่า
จุ้มจิ้มคงต้องไปอยู่กลุ่มเสือเพราะดุ
อันนี้นะฮะ
จริงเหรอนั่นตอนแรกนึกว่าเป็นนกแซงแซวพูดเยอะ
พูดเล่นครับ <laughs> ไม่มี
<laughs> เหรอ
<laughs> เออ
สมัยลูกเสือได้อยู่นกแซงแซว
ครับผม
ค่ะงั้นก็อยากจะทราบว่าหลังจากที่จบไปแล้วก็จะได้มีการพบปะกันมี connection กันแล้วก็
เออยังเจอกันอีกไหมฮะยังมีทำงานมีอะไรร่วมกันไหมฮะ
ร่วมกิจกรรมดีๆกันไหมคะ
มี
ยังพบกันโดยตลอดนะฮะเรายังมี
ค่ะ
อือฮึ
กิจกรรมทั้งภายในรุ่นเราเอง
อือฮึ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างรุ่นกันอีก
อืม
ต่างรุ่นแต่มันเข้าเรื่อง
นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมกีฬาสีด้วย
อ๋อมี
นะ
อืม
กีฬาสีด้วยเหรอฮะ
ครับครับก็เพิ่งจะจบ
อืม
ก็
ไปเมื่อไม่นานนี้
ล่าสุดที่ผ่านมาก็มีกีฬาสีแล้วก็การจัดกีฬาสีนี้ก็ มีการให้บริจาคอุปกรณ์กีฬา
อืม
ให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสอะ
อือฮึอือฮึ
นั่นไง
ค่ะตามโรงเรียน
เห็นไหมฮะ
นั่น
ต่าง
โอ
ไง
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดเนี่ยเราก็จะ
้
อืม
มักจะคู่กันกับการทำประโยชน์เพื่อ
ๆสังคม
สังคม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอต่ออีกนิดนึงก็คืออย่างที่พี่ฮงบอกนะคะว่าทางเราได้มีการไปช่วยสอบ
ค่ะ
ทำประโยชน์ให้กับนักเรียนโรงเรียนพระตำหนัก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถาบันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็ได้ไปสร้าง มีการสร้างห้องสมุดแล้วก็ไปติดแอร์ให้เขา
ครับ
ครับ
ทีนี้
อ๋อ
เด็กๆเนี่ยป.1 ถึงป.6 เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีหนังสือที่ เด็กๆเขาชอบอ่านเพราะว่ามีการทำ research ออกมาแล้วอะค่ะว่าการพัฒนาให้น้องๆเนี่ยมีการพัฒนาการเรียนรู้ได้เร็วขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มันได้มาจากการอ่าน
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยจะมีการบริจาคหนังสือเพื่อให้น้อง
ครับ
อื
ในวันนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยเราจะไปเหมือนทำ
ม
มอบหนังสือให้น้องๆแล้วก็เลี้ยงอาหารว่างให้กับน้องๆภาคบ่ายอะค่ะก็ถ้าเกิดว่า
วันที่ 2สิงหานะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ในวันเดียวกันนั่นเอง
อ๋อ
ใช่
โอ้กิจกรรมนี้ดีชอบชอบ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วก็บริจาคเลือดไม่ได้หรือว่า
ครับ
มาบริจาคด้วยแล้วก็มีหนังสือที่บ้านนะคะ
อือฮึ
นั่นแหละ
อ๋อ
มีเยอะเลย
ที่เหมาะกับน้องๆป .1 ถึงป
ครับ
อืม
.6 อะค่ะ
ครับ
อืม
เพื่อให้เขาเนี่ยเอากลับบ้านไปอ่านยืมกลับบ้านไปอ่านได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
อืม
เอามาร่วมบริจาคกับเราได้
อ
ค่ะ
ผมเห็นด้วยในเรื่องส่งเสริมการอ่านเพราะบอกคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อยมากใช่ไหม
ืมดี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 ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ย6บรรทัดต่อปีประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็จริงๆนะเนี่ยครับบอกท่านผู้ชมนิดนึงคือวันนั้นจริงๆเราเปิดโอกาสให้เราทำมันก็มหาบุญมหากุศลเลยนะเพราะว่าการบริจาคที่บอกว่า3อย่างเนี่ยนะการทำทานที่ถือว่าแบบเป็นทานสูงส่งที่พระพุทธเจ้าท่านยกย่องนั้นหนึ่งอภัยทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การให้หนังสือเรียนการให้ความรู้ถือเป็นธรรมทาน
อืมธรรมทาน
แล้วก็บริจาคอวัยวะเนี่ยเป็นทานพวกนี้เป็นปรมัตถทานนะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะฮะที่ทำให้ตัวเราทำให้ชาติทำให้แผ่นดินโอ้โหผม
ค่ะ
รอเนี่ยอยากให้ถึงในวันที่2 <laughs> เออ
เยี่ยมเลยนะคะ ก็ใครที่งั้นฝากเชิญชวนดีกว่าสุดท้ายนะคะฝากเชิญชวนให้
ครับผม
คุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยที่จะได้มีส่วนร่วมในวันนี้เนี่ยมาร่วมงานในวันนี้ค่ะพี่ฮงก็ได้ค่ะ
อืม
ครับก็เราใน ตัวแทน
ครับ
นะฮะของคณะนักศึกษาปนป
ครับ
ถ้าเป็นชื่อย่อของหลักสูตรที่เลือกชื่อเต็มๆว่าผู้นำ ในยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็ได้รวมตัวกันทั้ง3รุ่นโดยมีจิตเป็นกุศล
ยุคใหม่ ครับ
ต้องการทำกิจกรรมการบริจาคในสิ่งต่างๆที่ได้พูดมาเนี่ยเพื่อสังคมดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้ ไม่ได้จัดขึ้นเฉพาะแค่พวกเราเท่านั้นแต่เรายัง
อือฮึ
เชิญชวนผู้ที่สนใจสามารถที่จะมาบริจาคร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นการบริจาคใดๆก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ช่วงเช้าก็เป็นการบริจาคอย่างที่ว่าไป
ครับ
ช่วงบ่ายก็สามารถที่จะเดินทางไปที่โรงเรียนร่วมกับเราก็ได้
ครับ
นะครับก็
โรงเรียนอะไรนะครับขออีกที
พระตำหนักเหนือ
โรงเรียนพระตำหนักเหนือนะ
พระตำหนักเหนือค่ะ
นะครับที่อำเภอปากเกร็ด
ครับผม อยู่บริเวณนั้นอยู่แล้ว
อยู่บริเวณนั้น
ใช่ค่ะใกล้ๆค่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ยินดีเรียนเชิญ ผู้ที่สนใจทุกท่าน
ครับผม
นะครับ
อืม จุ้มจิ้มไปด้วยวันนั้น
ค่ะยินดีเลยนะคะไม่ติดอะไรก็เดี๋ยวไปร่วมงานด้วยตั้งแต่เช้าแต่จะหมดแรงป่ะไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมหนังสือไปละ
ครับผม อ่า <laughs> ไม่หมดเองเดี๋ยวเทเลือดคืนให้
ค่ะ โอเค
โอเคอ่ะใบเฟิร์นเชิญชวนนิดนึง
ได้เลย
ก็ อยากให้ทุกคนที่ตั้งใจไปบริจาคค่ะอย่างที่บอกว่า
ครับ
เตรียมร่างกายให้พร้อมในการบริจาคเพราะว่าเฟิร์นเคยมีประสบการณ์ตั้งใจมากเลยวันเกิดจะไปบริจาคเลือดแล้วก็ช่วงนั้นนอนน้อย
อืมค่ะ
ทานอาหารไม่เพียงพอ
อืม
มันเกี่ยวมากเลยเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนลดน้ำหนักแล้วก็แบบ
ค่ะใช่ใช่
เกล็ดเลือดต่ำ
ครับ
คือเหมือนว่าทางคุณหมอเนี่ยที่สภากาชาดเนี่ยตรวจแล้วเราควรจะมีทานโปรตีนแล้วก็ให้มีธาตุเหล็กเยอะๆ
ครับ
อืม
เพื่อให้เรามีเลือดเพียงพอในการบริจาคเพราะว่า
อืม ครับ
ที่สมมติเราไป50คนอาจจะบริจาคได้แค่20 คนก็ได้เพราะมัน
อื
อืม
ม
จะมีเรื่องน้ำหนักมีเรื่องเกล็ดเลือดมีเรื่องการกินยานอนพักผ่อนไม่เพียงพอมีหลายอย่างมาก
ถูกต้อง
อืม
ที่เราจะต้องตรวจก่อนที่จะ
อืม
รับบริจาคเลือดได้ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย รักษาสุขภาพกันเยอะๆ
ครับอืม
แล้วก็ เพื่อที่จะได้ในเมื่อเรามีจิตกุศลแล้วเนี่ยเราจะ
ได้เต็มที่
ได้ทำตามที่เราต้องการใช่ค่ะ
ครับผมครับ อือฮึ
ค่ะวันนี้ก็เรียกว่ามาบอกบุญกันนะคะทั้งสองคนนะคะก็ฝากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะวันนี้2สิงหาคมนี้ก็ไปร่วมบุญกุศลกันได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆเลยที่สละเวลามาบอกบุญเราดีๆวันนี้นะคะนั่นก็คือน้องคุณใบเฟิร์นกับพี่ฮงเองสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับพี่พงศ์ใบเฟิร์นขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการคนไทยไม่ทิ้งกันกดเวลาลงแล้วนะคะแต่ว่าทุกท่านเนี่ยสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงค่ะวันนี้จุ้มจิ้มคุณหมอเขตนะคะแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะคะพี่ฮงกับคุณใบเฟิร์นก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ